สวัสดีครับมาเจอกับช่างตีหลักหก Channel เศรษฐีครับเจ้ามาขาวอยู่นู่นนี่มากระโดดนะครับ วันนี้กลับไปตลาดนัดศาลาแดงครับไปจากเจ้ามากระโดดนะครับตอนนี้ป่าดูก็ขับรถอยู่นะครับ <laughs> ป่าดูขับรถอยู่ครับ <laughs> นี่เรื่องแมวก็อยู่นี่นะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ ได้นี่ได้แหละ นี่นะครับก็ เดี๋ยวเราก็ไปกับแจ็คแมวนะแจ็คแมวลงไปด้วย <laughs> ครับก็เดี๋ยวนั่งม้ากระโดดไปโอ้ยมันไม่ค่อยแรงเลยอ่ะโอ้ยมันก็ไม่เหมือนเจ้าม้าขาวนะครับเพราะเจ้าม้าขาวนี่มันเป็นรถที่บ้าดังแล้วนะครับโอ้ยมาเจอกันนี่โอ้ยมาเจอกันนี่โอ้ยไม่ดีมันไม่ค่อยดังเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันเงียบไม่ได้แล้วรถมันดังมันนี่แตกเงียบ ก็เดี๋ยวนักเตียมาไปดูนะครับป้าได้เข้าไปก่อนไปนี่ครับนี่ครับก็ มีคน มานะครับตอนนี้ยังติก็กำลังจะไปสายแดงเลยนะครับ ได้เดี๋ยวเรา มาดูนะครับเผื่อพาเลี้ยงแมวไปด้วยนะครับเลี้ยงแมวก็นั่งอยู่เจ้ามาขาวนะครับตอนนี้เจ้ามาขาวก็ ไม่อยู่นะครับเจ้ามาขาวอยู่ที่บ้านนะนั่งมากระโดดอยู่นะครับก็ไปถึงจะเก่งตั้งมากระโดดมันสูงนะมันกระโดดอ่ะอ่ะมันกระโดดอ่ะอ่ะอ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราก็มีเครื่องตัดแม่ด้วยนะครับไปนี่ครับแม่จะตีอยู่นี่นะครับถ้าเกิดจะตีไม่ใส่ก็เท่าไหร่ไม่ได้นะครับ ไปนี่ตาจะตีไม่ได้ทำคลิปมาเพราะว่ามันน่ามีแบงค์ลิขสิทธิ์แล้วก็ยูทูบเป็นการลิขสิทธิ์นะครับว่าเดี๋ยวเรา มานะครับเจ้ามาค่ะก็ไม่ได้ครับนั่งเจ้ามาก็เดือดโอ้ยได้ครับได้โอ้ยสุดยอดเลยคือทางนี้นะครับเจ้ามาก็โดดด้วย ห้องเงียบนะครับว่ามันเป็นรถนอกเงียบครับ นี่ครับบ้านเดียวจ้าบ้านเดียวจ้า นี่ครับบ้านเดียวจ้า บ้านอย่างนี้นะครับที่เราบีบแต่ปี๊ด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  นะครับเราดูคอมเมนต์ว่านะครับ ยังไงเดี๋ยวเราต้องนั่งรอนะครับยังไงเดี๋ยวจะตีกันออกไปถึงนู่นให้ดูนะครับตอนนี้ มันนี่แต่เสียงเรามันนี่จะตีกันไปใส่มือพี่เอกด้วย ครับเนี่ยครับก็เดี๋ยว เรารอดูนะครับนี่นะครับ เดี๋ยว เราต้องไปได้นะครับถึงที่สุดนะครับ ยังไงเราต้องทำให้ได้นะครับ ถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไงเราต้องใส่แมส มันตัดปานุไปไปแซงเลยปานุไปไป นะครับปานุไปโอ้ยยา กะทักญาติหน่อยครับไม่เป็นไรครับคุณไปแล้วนู่นนะครับ นี่ครับไม่เป็นไรนะครับไป ขับรถเร็วแล้วนะครับนู่นครับนู่นนู่นไปแล้วนู่นครับว้าว นู่นนะครับ ขับรถเร็วแล้วขับรถเร็วแล้วขับรถเร็วแล้วเฮ้ยขับรถเร็วแล้วขับรถเร็วแล้วไปแล้วไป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 เลยไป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 นี่นะเนี่ย ไปนี่นะ ไปไปนั่งเจ้ามาเอาไว้กันเลยมันกระโดด นี่นะครับไปได้นะครับ อย่ารอ ไม่ได้พูดไม่ดีเลยนะครับ เจ้ามาไอ้ไม่เจ้ามา อย่างนี้ครับ อย่ารอดูนะครับว่าถึงไหนแล้วนะครับอย่ารอดูนะครับมันจะเลี้ยวเป็นทางนี้นะครับมันจะเลี้ยวแบบนี้นะครับก็นี่นะครับมันจะเลี้ยวให้นะครับให้ป่านู้นอยู่นะครับป่านู้นรออยู่ที่รถนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตอนนี้มีลมด้วยครับเสียงลมครับ มันกวนใจแล้วครับเดี๋ยวเราสีหน้ากันที่ตกลงจากลมว่า ฝากนะครับ ฝากติดตามเรื่องเล็กๆนะครับเจ็ดสีกับตักหกเจ็ดสีนะครับ ก็จะได้รอติดตามไม่ดูได้เด้อ เราก็แค่นะครับบานุ นี่ไม่มีแล้วครับ ไปไม่มีแล้วนะครับ นี่ครับบานุนี่ครับ ก็น่าถึงตลาดนัดไม่นานนะพัตเตอร์ครับพี่โดโอ้ยเด็กก้าครับเด็กก้าเท่มากครับ นี่ครับเด็กก้าครับโอ้ย นี่ครับเด็กก้าครับ โอ้ยเท่มากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับบาร์ครับ ดูนะครับดูดูโอ้ยสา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 สูไม่ดู ดีครับโอ้ยเดินอย่างสวยเลยครับเดินอย่างสวยเลยครับโอ้ ดูครับอย่างสวยเลยครับเจ๊นะครับไปครับเดี๋ยวเราไปดูครับ ไปกันเลยนะครับ ก็นี่นะครับ นี่เราโรงเรียนนะครับตอนนี้โรงเรียนกำลังเลิกเรียนอยู่นะครับ มาดูเจ้าอุ้ยสวยอ่ะ เฮ้ยสวยมากเลยครับโอ้ยครับ <laughs> นี่ครับไอ้วิวครับไอ้วิวครับ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ เราจุดมุ่งหมายเราต้องอยู่หน้าเราไม่ไกลนะครับ นะครับแต่เรามาดูนะครับ <laughs> มาหน้าไม่ไกลครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับเลยนะเราสวยๆมากเลยครับ <laughs> ดูมากระโดดโอ้ยเจ็บมากเลยครับเอ้ย <laughs> เจ็บมากเลยครับ เจ็บตูดครับโอ้ย เกมนี้ฮามากนะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับ ฮายังไงนะครับจะกำลังให้พี่ๆดูนะครับแล้วก็ไม่ตัดให้พี่ๆดูได้นะครับมีเสียงลมอย่าว่ากันเด้อ นะครับก็ เราก็มาไปดูนะครับว่าไปช่างแมวนะครับ เรา ช่างแมวหน้ากะไม่รู้น่าไม่นานครับเจ๊ แซงอีกครับแซงอีกครับเจ๊บัสครับเจ๊บัสเอ้ย แซงอีกแล้วนะครับนั่นน่ะเจ๊บัสครับ นะครับเดี๋ยวเราค่ะไปกันนะครับเดี๋ยวเราค่ะไป ตั้งที่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเราให้ดูใหม่นะ นี่ครับเราต้องใส่แมสด้วยใกล้จะถึงแล้วครับ นี่ครับข้างหน้านะครับ ไม่น่าเชื่อเราไม่ทำได้ นี่ครับไม่น่าเชื่อ แล้วเราทำได้ไงครับ นี่ครับตลาดนัดครับ นี่ครับเพลงครับโอเคนะครับคลิปนี้ตั้งตีต้องขอจบก่อนนะครับ